นี่เหรอ อันนี้เป็นมอไซค์คู่ใจ ZX6R Ninja 636 นะ น้ำข้างหน้าจะเบรกและเลี้ยวดีขี่ Honda นะ เอาใหม่ บางยางเนี่ยลื่นแป๊ดนะแป๊ดชอบหน้าแม่งหน้า G-Shock หายากแล้วแสน sub ผมจะไปโดดลงมาจากเครื่องบินกลางน้ำมือถือพังไลฟ์ตัด กูแลกกันอย่างนี้เลย ให้กีฬา stunt น่ะกลับมาดังอีกครั้ง แต่ว่าคาวาเนี่ยนิสัยของแม่งมีความดิบหยาบ และความไม่ละเอียด ก่อนที่ผมจะทำฝาใหม่คันนี้เครื่องหลับไป 3 รอบแล้วเพราะผมลากอ่ะเกียร์ 3 วิภาฮะแค่ 4,000 รอบ 6,000 รอบ
A Trueno.
ไปลุยกันนะแดดจ๋ากูมาแล้ว แล้วก็อย่าลืม BeamSaranyoo Channel แล้วก็ติดตาม subscribe like แชร์ขอร้องอ่ะนะ อย่าให้กู fail อีกเลย แดดจ๋า กูมาแล้ว EP นี้กูบอกเลยนะ ต้องขอบคุณมากกับเสื้อปั่นขนาดนี้ มึงไปเอาจักรยานมาถ้ามึงจะปั่นกับกูอ่ะต้องบอกเลย BeamSaranyoo Channel ขอบคุณมากจากใจเว้ย พลังบอยนะต้องบอกว่า เราต้องบอกว่าไม่คิดว่าจะมีคนซื้อเยอะขนาดนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะ ต้องบอกหลังบ้านโดนด่าพ่อกันทีเดียวเพราะว่าตอบไม่ทัน แล้วก็ไม่คิดว่าจะสั่งเยอะต้องขอบคุณมาก แล้วบอกเลยนะ เลย 20 มีนาคมที่บิมบอกไปผมทุบโมทิ้งนะ ถ้าก่อนเนี่ย limited edition เลยนะ limited ต้องบอกว่า ขอบคุณ FC ทุกคนนะฮะ กับ เสื้อแล้วก็ลายข้างหลังโคตรปั่นเดี๋ยวให้ดู เฮ้ยเฮียรถตามไม่ติด ได้แล้ว ให้ดูลายข้างหลังก่อน Here we are มาแล้ว ต้องบอกว่าขอบคุณด้วยเสื้อแม่งโคตรปั่นเลยคุณนัทคุณออกแบบไงเนี่ย สไตล์เราฮะ สไตล์เราเนี่ย Here we are อันนี้ไซส์ L นะทุกคนเรามีตารางไซส์โคตรเยอะนะ แล้วก็บอกว่า limited จริงๆ ตัวนี้รุ่นนี้รุ่นหนึ่งรุ่น Drama King เย็ดเป็ด ดูทุกกิจกรรมที่โดนด่าไอสัตว์ <laughs> นี่คือทุกกิจกรรมที่ดูกูโดนด่า นะสั่งได้ขออย่างเดียวสั่งช่องทางเดียวนะฮะ ก็คือทาง DM Facebook Page BeamSaranyoo นะ #บีมพลังใบ จัดไป วันนี้ต้องขอบคุณก่อน ผมเริ่มต้นมาเนี่ยนี่คือ2ล้อคือโลกของบีมอ่ะแม่งจะมีทั้ง2ล้อ4ล้อบนบกในน้ำคืออะไรก็ได้ขอให้เป็นความเร็วคือเราเป็นคนชอบความเร็วเว้ย เราเล่าให้ฟังก่อนนี่คือ Kawasaki ZX6R 636 นะครับปี 2007 มันคือนิสัยและสันดานของ นินจา คือเขาเข้าใจป่ะถ้าสาย2ล้อลูกเพจคุณ4ล้อ2ล้อหรือสายญี่ปุ่นชอบหมด JDM ไหมอ่ะ ผมจะเล่าให้ฟังก็คือนินจาเขาบอกว่าคนดีขี่ Honda คนบ้าขี่ซูคนเจ้าชู้ขี่คาวาแต่ไม่ได้เกี่ยวกูเลย วันนี้ก็ได้เรียกว่าจับพลัดจับผลูตัวเองเนี่ยใช้ยางมาทั้งชีวิต ยี่ห้อหนึ่ง ไม่เคยเปิดใจยางญี่ปุ่นเพราะตัวแทนมันแบบ เขาไม่ได้แบบไปมี shop อะไรมากมายแล้วก็ไม่มีใครให้ความรู้เกี่ยวกับยางยี่ห้อ Bridgestone ซึ่งครั้งนี้ผมได้ความรู้ จาก Bridgestone มากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน ด้วยสไตล์ยางหน้าตาแบบดอกใช่ป่ะถ้าเทียบกับยี่ห้อหนึ่งมันก็จะเป็นรูปแบบสายฟ้าอะไรเงี้ยนะแล้วก็เรื่องของ compound หรือว่า หน้าสัมผัสความนิ่มของมันเป็นแบบ soft medium หรือ hard อะไรเงี้ยนะฮะเทียบกับแบบในรุ่นต่างๆผมบอกเลยว่า Battlax นี่แม่งแบบ ถนนเมืองไทยแม่งเอาอยู่ผมพูดคำนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเส้นสาทรเส้นพระราม3ที่มีรอยต่อถนนแล้วก็รอยต่อสะพานที่เป็นเหมือนเหล็กเชื่อมอ่ะบางทีบางยางเนี่ยลื่นแป๊ดนะแป๊ดถ้าโช้คหน้ายวบตัวบางทีลงเลยนะแต่ของผมเซ็ตแข็งแล้วก็ยางของ Battlax เนี่ย Bridgestone Battlax เนี่ยเอาอยู่คือผมเดินคันเร่งปุ๊บแป๊ดต่อเนื่องเลยคือไม่มีอาการงอแงขนาดถ้าผมจะ burn ยางตรงนี้เดี๋ยวผมจะ burn ให้ดู มันยังจะเอาไม่อยู่คือยางมันเหนียวมากต้องบอก compound มันเหนียวมาก นะแค่นี้เลย ให้ดูแค่นี้แหละคือต้องขอบคุณทาง Bridgestone นะที่ให้ผมมาทดสอบยางนะครับก็ เหนียวมากเห็นไหม ต้องเอาน้ำราดเลยเพราะมันเหนียว นะเอาใหม่ แม่ขอน้ำ นี่คือความเหนียวแม่ขอน้ำหยิบน้ำมาราดเลยผมจะให้ดูนี่คือทดสอบกันจริงๆเพราะขนาดพื้นลานจอดรถเนี่ย ค่อนข้างลื่นนะแต่หน้าสัมผัสของเนื้อยาง Bridgestone Battlax เนี่ย กับอุณหภูมิประเทศไทยนะคือเรียกว่า30กว่าองศาคือเรียกว่ามันหนืดดีมากเฮ้ยเอาน้ำกินเด้มึงบ้าเออ อะไรก็ได้โห เป็นเขาเรียกว่า นิกเอาก็ได้เอาน้ำกินมันเย็นแม่มึง
ก่อนจะรอนี่มอไซค์อะไรพี่
อันนี้เหรออันนี้เป็นมอไซค์คู่ใจ ZX6R Ninja 636 นะ Edition ผมโคตรชอบหน้าแม่งหน้า G-Shock หายากแล้ว คันนี้299นะหวดมาแล้วผมให้
299เองเหรอ นิกโอนมา
299ไม่ใช่ราคาความเร็วอีนี่มาลาดเลยลาดพื้นลาดพื้น ลาดพื้น อย่างนี้แหละ นี่คือวิธีการ burn เรามาดูการ Bridgestone Battlax นะว่าเกาะไหมถ้าเจอน้ำ เจอน้ำถึงเอาอยู่ดังนั้นเนี่ยแปลว่าเนื้อสัมผัสของยางที่เกาะกับถนนเมืองไทยอุณหภูมิ surface ประมาณ30เนี่ยไม่โดนแดดเนี่ยแม่งยังเหนียวเลยแล้วถ้าคุณออกไปบนถนนหรือบน track เนี่ยหรือว่าที่สนามแข่งอุณหภูมิแม่งมากกว่า40องศาอยู่แล้วกับพื้น track บางทีเดือดถึง 5-60 เนี่ย อุณหภูมิยางกับหน้ามันร้อนเร็วไงทำให้เกิดอาการเกาะยางกับ ยางมะตอยเนี่ยนะฮะที่ในสนามแข่งหรือว่าบนท้องถนนเนี่ยมันจะเกาะด้วยกันด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมอย่างยี่ห้อนี้70 องศา 60 องศาขึ้นไปคือเรียกว่า warm เปิดหน้ายางแล้วและจะเหนียวที่สุดคือ70 ขึ้นไปฉะนั้นเขาถึงมีการ warm ไง warm หนึ่งรอบสนามแล้วค่อย เดี๋ยวเขาเร่งกันหรือว่าเติม speed ให้เต็มอันนี้ยางหลังนะอันนี้แบบ190ถ้าสมมติใหญ่กว่านี้ CC 1000เดี๋ยวผมมี S 1000อีกคันนึงก็จะขอรบกวนไซส์200มา test กันพูดไว้ก่อนไงแหมถ้ามันยิ้มผมดักคอคุณนะคุณต้องให้ผมอะเพราะว่าผมนี่ด้านหน้าเหมือนกันลาย ต้องบอกว่าผมไม่เคยใช้ยางต้องบอกผมเป็นคนโรคจิตผมเป็นคนใช้ยาง slick มาโดยตลอดใช้บนถนนเลยนะ เวลาฝนตกยาง slick ก็วิ่งได้104 105ไม่ได้น่าเกลียดแต่ว่าเราก็อย่าเบรกแรงคือทำอะไรต้องช้ากว่าเดิมเปิด traction ให้เยอะขึ้นแต่ยางตัวนี้เนี่ยวันนั้นผมเจอน้ำนะผมคิดว่าเฮ้ยกูต้องร่อนหน้าเข้าผม engine brake เช่นเสียงรอบจะเป็นอย่างนี้ เอาเมฆขึ้นสามขาให้หน่อย ขึ้นสามขาขึ้นสามขา ขึ้นสามขา <laughs> กูชอบนี่แหละอยู่กูได้มันต้องอย่างเงี้ยไม่หลงก็เลยกลุ่มกูอะไป ขึ้นยังโอเคมา <laughs> เสียงรอบเป็นอย่างเงี้ยวันนั้นที่ผมมา เจอน้ำข้างหน้าจะเบรกแล้วเลี้ยว ผมเบรกปุ๊บลงเกียร์ รอบตึง หน้ารถอ่ะไม่แถคือบางยี่ห้อถ้ายางที่แม่งแบบไม่เกาะเข้าใจปะเวลาผมลง engine brake แต้งแต้งแต้งแล้วเบรกหน้าคือน้ำหนักจะถูกดันไปข้างหน้าฮะหน้ามันจะแถเว้ยแต่อันเนี้ยยางแม่งเหนียวจัดไงผมแต้งแต้งอยู่นิ่งเลยแล้วก็เลี้ยวทำให้ผมไม่รู้สึกเหวออันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ใช้จริงเข้าใจปะฉะนั้น Bridgestone ต้องเข้าแล้วแหละ เข้าใจปะไม่งั้นจะไปง้อเจ้าอื่นนุ้ย <laughs> แล้วก็บอกก่อนนี่คืออะไรนี่อันนี้เราถ่าย YouTube เราปะ นี่ YouTube เราต้องบอกทุกคนนะแดดจ๋าบีมมาแล้ววันนี้ไม่โดนแดดได้ไงแต่กล้องอ่ะแต่กล้องขี้เกียจอ่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ยอีเหลือง EP นี้ต้องบอก Bridgestone นะบีมขอบคุณมากแล้วก็ที่บ้านนะมีอีกหลายคันนะต้องบอกว่าทุกกิจกรรมดีกว่าเราต้องไปเจอแดดกันนะฮะขอรับแดดหน่อย
ไปดิลูกขี่ลูกเพจเขาอยากดูรถพี่แหม
คันไหนขอรับแดดก่อนดิโอ้โหไม่เจอแดดเลย แดดโอ้ยสัตว์แดดแดดเฮียอะไรล่ะ วันนี้แดดโหดเหมือนกันนะถือว่าใช้ได้ ก็ต้องบอกว่า EP ต่อๆไปอ่ะอยากให้ผมไปทำอะไรต้องบอกว่าผมขอครบ100,000 sub นะ ขอ100,000 sub ผมจะไปโดดลงมาจากเครื่องบินนะครับที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง จะพาดูวิวอ่าวไทยโดยการไลฟ์นะ ไลฟ์ทั้ง Facebook ไลฟ์ทั้งYouTube เลยหรือจะลิงก์กันได้ไหม เอาแม่งลงมาเลยแล้วผมจะ pan แม่งให้เห็นอ่าวไทยแล้วลงที่ชายหาดถ้าไม่ลงชายหาดก็กลางน้ำมือถือพังไลฟ์ตัดกูแลกกันอย่างนี้เลย ขอ100,000 sub กูขอร้อง <laughs> อย่าให้กู fail เลยกูขอร้อง drift ดีกว่าเบื่อเบื่ออย่างนี้ Bridgestone ก็ต้องส่งยางมาด้วยนะครับ อย่าให้ผมต้องใช้ยี่ห้ออื่นอีกต่อไปนะครับ ของเล่นเยอะแถวเนี้ย แบตต้องเปลี่ยนด้วยอ่ะเดี๋ยวโอนตังก่อน ต้องบอกว่าเป็นรถที่ เป็นรถขี่ง่ายนะแต่ว่าคลัตช์ค่อนข้างแข็งอันนี้เป็นรถ stunt น้องอาร์ตทำมาให้ ก็ ยกได้ เนี่ยมันก็ถ่ายน้ำหนัก เฮียเนี่ยไม่กี่รอบอะเหงื่อโซกเลยนะ อันนี้ผมอยากให้กีฬา stunt น่ะกลับมาดังอีกครั้งเพราะว่า เด็ก stunt ไทยนี่แม่งโคตรเก่งรู้ป่ะแต่ก่อนเคยฮิตแล้วก็ไอ้พวก stunt ยุคใหม่นะเสือกไปยกล้อกลางถนน โชว์ไง คือโชว์ผิดจังหวะ
พี่เคยทำเปล่า อันนี้ใส่เป็นมีมได้
ฮะ
เคยทำเปล่า
เคยบางทีหน้าเพราะรูป สมัยปี 2007นะยกชูคตินั่นกราบขอโทษนะฮะอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะก็อย่ายกเพราะทุกวันนี้เอ้ยแต่ผมพูดได้ผมเคยยกอดีตแต่ปัจจุบันผมไม่เคยยกผมไปสนามไง
นี่ไม่กล้าลงเลยนะถ่ายตรงนี้ไม่กล้าไปไหนนะ
ฮะ ก็ต้องบอกล่ะใช่ไม่กล้าไปไหนไม่ไปถนนยกอย่างเดียวคือสนามตรงนี้พื้นที่ส่วนตัวเรากูจะดิฟอะใครเอามา ต้องขอบคุณนะทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณ Bridgestone นะสำหรับเทปนี้ในการสปอนเซอร์อย่างดีๆแล้วขอบคุณด้วยกับ เรียกว่าทีมหลังบ้านนะเขามีช่องของเขานะ Toy Racing JDM เลขคนหนึ่ง Clean Camber ก็ไปดูได้นะฮะเอก Clean Camber นี่แปลว่าอะไรฮะแปลว่าแคมสะอาด แพนไปหน่อยเด้แคมเป็นไงวะ Clean Camber
ใสๆ
นี่ดูทำนี่เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวจะรีบไปลงก็เรื่องจองเสื้อบอกก่อนว่าคนทำ ทีมงาน
ทีมงานเนี่ยนะฮะภรรยาเขาก็ต้องมาทำ เผลอๆเอาญาติเอาโยมมาด้วยเฮียตอบไม่ทันแล้วต้องขอโทษด้วยนะบางทีตอบไม่ทันแต่ว่าผมปิดออเดอร์แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยตอบนะครับใครที่โอนเงินมาแล้วไม่มีโกงไม่มีเชิดไม่มีเฮียไม่มีแชร์ลูกโซ่ไอสัตว์ไม่ใช่เข้าใจว่าคือง่ายๆแล้วก็คือเป็นเราทำขึ้นมาเพื่ออะไร
บัญชีเดียว
ปั่น YouTube เรา BeamSaranyoo Channel แล้วเสื้อข้างหลังดู มันสไตล์แบบไอ้เฮียทุกอย่างที่ดราม่าที่กูโดนด่าทั้งหมดกูเอามาโดนเอากูมารวมในเนี้ยเข้าใจปะนี่แหละชีวิตกู นี่คือเวอร์ชัน1รุ่นดราม่าเว้ย เดี๋ยวรุ่นต่อๆไปคอลเลกชันเราก็จะมี collab กับ 333 CJ Auto โชจุลูกหมากพลังใบ by บีมพลังไทย by บีมพลังใบ แล้วก็มี S9 Thailand นะ อนาคตอาจจะมี Wax Thailand ด้วยนะ collab กันให้หมด เพราะว่าเราจะทำให้เป็นกระท่อม culture แต่ว่าคาวาเนี่ยนิสัยของแม่งมีความดิบหยาบและความไม่ละเอียด คือถ้าคนขี่ Honda จะเป็นรถที่ช่วยคนขี่ง่าย smooth นิ่มถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย Honda จะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยเร็วแต่ว่ามีระเบียบเพื่อจะไปเร็ว แต่ถ้า Suzuki จะเป็นพวกผู้หญิงสายพังอะบ้ามา เออากูแบบลุยทุกอย่าง แต่คาวาจะเป็นผู้หญิงแบบลุยๆแต่ว่าแบบซ่อนเงื่อนนิดๆดูแบบเอ๊ะภาพลักษณ์อย่างนี้แต่แม่งแบบจัดเข้าใจปะซ่อนรูปนั่นน่ะคือนิสัยคาวาซากิเว้ยแต่ ZX6R เนี่ยด้วยเครื่อง 600 cc เป็น4สูบแถวเรียงนะฮะต้องบอกพิกัดมัน ให้ฟังเสียง เนี่ยเสียงหวานๆนะของ600แค่ 4,000 รอบ 6,000 รอบ เห็นไหม นี่คือเสียงของ 600 cc ที่ใช้รอบสูงคือหลายคนมาขี่เนี่ยถ้าใช้รอบ 4-5,000 เปลี่ยนมึงไม่เข้าใจ feel เลยรอบมันจะเปิดตอน 8,000 จะแรงสุดตอน 13,000 ดังนั้นคันนี้ผมเคยก่อนที่ผมจะทำฝาใหม่คันนี้เครื่องหลับไป3รอบแล้วเพราะผมลากอ่ะเกียร์3วิภาฮะป๊าดรอบตัด 15,000 รถดับปั๊บไปเลย คือลากทะลุไง ฝาทะลุเลยต้องทำฝาบนใหม่อะไรใหม่ก็ตอนนี้ต้องขี่ limit เพราะว่ารถมันปี 2007 แต่ผมพยายามเปลี่ยนรูปลักษณ์มันทั้งหมดเนี่ยดีไซน์โดย K Speed ต้องบอกว่า K Speed ลูกพี่ผมนะพี่เอก K Speed ตอนนี้แกรวยแล้วไอ้เฮียดังไปทั่วโลกเลยพี่เอกตั้งแต่พี่รวยแล้วพี่ลืมผมเว้ย พี่ต้องส่งรถมาให้ผมแล้วฮะ โหรู้จักกันมา 20 ปีพี่เอกดูอยู่แม่งส่งมาชัวร์ อะไรก็ได้เสียหน้าไม่ได้ ต้องบอกว่าคันนี้พี่เอกดีไซน์ให้บีมดีไซน์มายังไงรู้ป่ะคันนี้เริ่มต้นจาก 10 Fight 10 ที่ผมชกมวยนะฮะกับน้องเป้อารักษ์อะซีซั่นแรก ผมบอกว่า character ตัวผมคืออะไรในมวยฮะผมคิดผมชอบเป็นหมาป่าผมชอบเป็น lone wolf เป็นหมาป่าที่โดดเดี่ยวที่หาประสบการณ์เองใช้ชีวิตคนเดียวเรียนรู้ด้วยความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมคุยกับพี่เอกเคสปีดเขาก็ดีไซน์มาแบบนี้โดยการเขียนใส่กระดาษทิชชู่ใช้เวลาแค่3 นาทีแม่งเอาดินสอวาดวาดวาด จริงๆน่าจะเป็นไอ้โม่งกลมแต่ด้วยเวลาที่จำกัดผมมีเวลาให้เขาแค่45 วันเขาก็เลยใช้เฟรมเดิมทำสีอันนี้สี bronze metallic นะต้องบอกว่าผสมแล้วต้องใช้แลกเกอร์ด้านหน่อยด้วยเพื่อให้สีเหลือบประกายคันนี้ที่ยิ่งอยู่ในแดดจะยิ่งสวยสัตว์นะเข้าใจป่ะแล้วก็ล้อเรืออะไรปกติแต่โช้คเนี่ยผมก็อัดน้ำมันใหม่แล้วก็พวกโช้ค O-ring กันสะบัดอะไรเงี้ยคือหลายคนจะเข้าใจผิดเว้ยว่ากันสะบัดเนี่ยเวลาขับท้องถนนเนี่ยต้องปรับแข็งหรือไปสนามเนี่ยกลัวหน้าโช้คต้องปรับแข็งตลอดผมบอกเลยนะยิ่งอยู่ในสนามอ่ะ กันสะบัดต้องยิ่งอ่อนนะเว้ยถ้ายิ่งสนามแคบกันสะบัดยิ่งอ่อนเพื่ออะไรเพื่อจะเลี้ยวรถได้แคบคอพวงมาลัยมันต้องเบาเขาจะเวลาลงมันต้องไปได้เลยไปได้เลยถ้าแข็งเนี่ยมันดันไม่เข้าคุณต้องใช้ counter steering คือเลี้ยวอ่ะมันไม่ได้เลี้ยวแค่ตัวอย่างเดียวเดี๋ยวผมทำท่าเลี้ยวให้ดูทุกคนจะได้รู้ไปเลยกับ EP นี้ หมุนเราวิ่งทางตรงแต่เนี่ยเราวิ่งอย่างนี้เวลาเลี้ยวซ้าย เลยตัวออกงี้ balance น้ำหนักงี้โหนออก มองนี่คือเลี้ยว ขวาแต้ง ซ้าย ขวา เห็นป่ะทางตรง เบรกแต้งแต้งดัน โหนเลี้ยว นี่คือท่าของมันถ้าคุณอยู่ angle นี้อ่ะกล้องต้องมาอยู่นี้ เราจะเห็น angle เลี้ยงพอดีอันนี้คือเหมือนคลาสนะผมเปิดโรงเรียนมอไซค์นะเว้ยถ้าใครไม่รู้เข้าไปดูในเพจ Facebook ได้ Superbike Riding Skill เดี๋ยวต่อไปเนี้ย company เวลาเสื้ออะไรต่างๆผมจะให้โอนเข้าบริษัทแล้วไอสัตว์ต้องหักรายจ่ายกูไล่หาไม่งั้นลำบากกูโอเค เช่นเลี้ยวนะเสียงรอบจะเป็นอย่างนี้ แต่ เบรกตั้งตั้งแล้วก็เลี้ยว ใครจะกางศอกก็ได้ อันนี้ต้องบอกว่าหัวใจของการเลี้ยวคืออะไรอันนี้ EP ย่อๆนะเดี๋ยวค่อยไปสนามแล้วกันก็คือหัวใจของการเลี้ยวคืออะไรขา คุณเห็นขาผมป่ะ ขาโคตรใหญ่เพราะอะไรเราถ่ายน้ำหนักจากขาเว้ยอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครูเป็ดวรวุฒิพุทโธนะฮะนักแข่งยามาฮ่า ทีมไทยแลนด์ที่เป็นแชมป์ประเทศไทยด้วยครูเป็ดสอนบีมครับว่าการจะเลี้ยวรถต้องใช้น้ำหนักจากขาเป็นหลักไม่ได้ใช้ตัวไม่ได้ใช้ไหล่ไม่ได้ใช้หน้าไม่ได้ใช้การโหน แต่ใช้ขาในการเหยียบเลี้ยวซ้าย จิกซ้ายเลี้ยวเลี้ยวขวาจิกขวาเลี้ยวเพราะเวลารถจะดิ้นเนี่ยก็ตามถ้าขาเราแน่นเนี่ยเราจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถครับเราจะรถดิ้นไงก็ตามกูอยู่กับมันกูโหนไปกับมัน อยู่กับมันเลี้ยว แล้วก็ตูดเนี่ยคนที่ชอบบอกว่าไข่ต้องติดถังไม่จริงไข่ต้องยื่นออกมาจากถังนิดนึงที่บอกเงี้ยผมไม่ได้ใช้อย่างนั้นเลย ผมใช้เทคนิคคือเวลาผมจะเลี้ยวให้ศอกถู เวลาเบรกตึ้งผมจะดันตัวให้ดันไปหลังเลยนะตูดต้องออกพร้อมรอแล้วถูกป่ะตัวดันไปหลังเลี้ยว เนี่ยศอกถึงก่อนเลยนะ แต่คุณต้องไปด้วย speed ความเร็วต้องเยอะและขาต้องใช้แรงเยอะเห็นนะ ขวา ซ้าย เนี่ยคือท่า คือเป็นนักมอไซค์แม่งต้องคล่องตัวยิ่งกว่ารถฉะนั้นผมถึงบอกนักแข่งรถ คุยมึงไม่เหนื่อยเท่ามอไซค์ นักแข่งรถคือเข้าใจว่า torque G แต่ยังหรูหราอยู่นักแข่งมอไซค์อ่ะผมซูฮกสัสๆเพราะว่าตัวอย่างลูกหมาแม่งทั้งคมทั้งไวทั้งแข็งแรงแล้วก็โฟกัสคือ F1 อ่ะคือแข่งระดับ F1 โฟกัสเหมือนกันแต่มอไซค์คุณแม่ง สื่อสารกับใครไม่ได้ น้ำแม่งขาดสัสๆแล้วก็ เนื้อหุ้มเหล็กอ่ะเข้าใจปะตรงนั้นที่ผม respect นะแต่ว่าไม่ใช่ว่ารถไม่ respect ผมก็ชอบเหมือนกันแต่เวลาผ่านความเร็ว300ของมอเตอร์ไซค์แล้วอ่ะพอไปนั่ง300ของรถ มันไม่รู้สึก นั่นคือ point อ่ะพอสังเขปนะขอบคุณมากๆกับทุกๆคนแล้วก็อย่าลืม EP หน้ากับ YouTube ของเรานะ BeamSaranyoo Channel แล้วก็แดดจ๋าบีมมาแล้วแล้วก็เสื้อด้วยสั่งทั้ง Facebook DM เท่านั้น เหนื่อยแดกน้ำ เข้าใจปะ ให้ไม่เมื่อใบเป็นแฟชั่น และให้มันเริ่มที่รุ่นเรา ขอบคุณมาก ๆ นะ EP ต่อไปจะพาไปเจออะไร สปอนเซอร์เข้าได้พูดคุยหลังบ้านทางไลน์ Beamsocial หรือว่า DM เข้ามาหรือว่าส่งเข้ามาใน YouTube ใช่ป่ะ คุณจัดการนะ คุณจัดการนะทีมนะ ผมมีหน้าที่ตรงนี้นะ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน แดดเจอกัน EP หน้า เจอแดดแน่ๆแรงๆ แน่ๆ แต่ว่า EP หน้าไปไหนดีพีระป่ะ
ลงน้ำบ้างก็ได้
พีระได้ป่ะ
ได้
ทำไมคุณไม่ชอบไปสนามแข่งอะคุณกลัวผมเอารถพวกคุณไปแข่งใช่ป่ะเนี่ยรถพวกคุณซิ่งอะ